สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UIMBKK Channel นะครับกับผมนะครับ นายวาทิตพันธ์ทองบัวร่วง Technical Support จากบริษัท United Instrument and Metrology จำกัดนะครับ วันนี้เรามีเครื่องมือที่น่าสนใจนำมาฝากนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทาง Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับเครื่องมือที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ EE872 ครับ Modular Probe for Carbon Dioxide Humidity Temperature Ambient Pressure จากแบรนด์ E+E ELEKTRONIK จากประเทศออสเตรียครับ EE872 นะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ความชื้น อุณหภูมิ และก็ความดันนะครับ EE872 นะครับ มีลักษณะโครงสร้างเป็นตัว probe นะครับ ซึ่งมี connector 5 pole นะครับ M12 ไฟเลี้ยงนะครับ จะเป็นไฟ 12 โวลต์ถึง 35 โวลต์ DC นะครับ Output จะมี Output ดิจิตอลนะครับ ก็คือ Modbus RTU หรือตัว BACnet และยังมี Output ที่เป็นอนาล็อกนะครับ ให้ลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง โดยมีย่านการวัดดังนี้ ย่านการวัดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ จะมีให้เลือกใช้งานแบ่งออกเป็น 5 ย่านการใช้งานนะครับ 0 ถึง 2,000 ppm accuracy อยู่ที่บวกลบ 50 ppm บวก 2% ของค่าที่วัดได้ 0 ถึง 5,000 ppm accuracy อยู่ที่บวกลบ 50 ppm บวก 3% ของค่าที่วัดได้ 0 ถึง 10,000 ppm accuracy อยู่ที่บวกลบ 100 ppm บวก 5% ของค่าที่วัดได้ 0 ถึง 30,000 ppm accuracy อยู่ที่บวกลบ 1.5% full scale บวก 2% ของค่าที่วัดได้ ย่านการวัด 0 ถึง 50,000 ppm accuracy อยู่ที่บวกลบ 1.5% full scale บวก 2% ของค่าที่วัดได้ ย่านการวัดความชื้นสามารถวัดความชื้นได้ตั้งแต่ 0 ถึง 95% RS accuracy อยู่ที่บวกลบ 3% RS ย่านการวัดอุณหภูมิ สามารถวัดอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบ 40 จนถึง 60 องศาเซลเซียส accuracy อยู่ที่บวกลบ 0.5 องศาเซลเซียส ย่านการวัด pressure สามารถวัด pressure ได้ตั้งแต่ 700 จนถึง 1,100 มิลลิบาร์ accuracy อยู่ที่บวกลบ 2 มิลลิบาร์ เนื่องจาก EE872 สามารถวัดค่าได้หลากหลาย จึงเหมาะสมกับงานที่นำสัญญาณไปควบคุมหรือมอนิเตอร์ ยกตัวอย่างเช่น 1. งานด้านระบบ HVAC คืองานควบคุมระบบอากาศภายในอาคาร ก็จะมีการควบคุมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ความชื้น อุณหภูมิ ก็จะทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคาร หรือผู้ที่ปฏิบัติงานภายในอาคาร หายใจได้สะดวกสบาย งานด้านการเกษตรนะครับ หรือว่า Greenhouse นะครับ เป็นระบบการเกษตรแบบปิดนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็จะมีความสำคัญกับพืชนะครับ โดยจะเป็นหนึ่งในส่วนประกอบของกระบวนการการสังเคราะห์แสงของพืชนะครับ พืชแต่ละชนิดนะครับ ก็จะมีความต้องการของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่แตกต่างกัน โดยถ้าเรามีการควบคุมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เหมาะสมต่อพืช พืชก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดี งานฟาร์มสัตว์ปีกที่เป็นระบบปิดนะครับ จะมีกฎเกณฑ์นะครับที่ป้องกันการเลี้ยงสัตว์ปีกที่ผลิตเป็นเนื้อสัตว์ จะต้องมีการถ่ายเทอากาศที่ดีภายในฟาร์ม เพราะฉะนั้น EE872 นะครับ ก็จะมาช่วยควบคุมสภาพอากาศภายในฟาร์ม และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคุณสมบัติและการนำไปใช้งานของ EE872 นะครับ หากท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับ ที่จะนำตัว EE872 ไปใช้งานนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางช่องทางต่างๆ ของบริษัทของเรานะครับได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง UIMBK ของเรานะครับ เพื่อรับข้อมูลข่าวสารสาระน่ารู้เกี่ยวกับเครื่องมือที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ